สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านทุกทุกคนเด้อที่รอคอยปู่ขุนเนาะ ที่รอคอยติดตามปู่ขุนห้าน้อย โอ้มื้อนี้สมหวังพี่น้องเอ้ยห้าน้อยก็เข้า เต็มเต็มเลยสี่น้อยพี่น้อง มีแตกพร้อมโอ้สองเด้งสามเด้ง รัฐบาลก็สมหวังพี่น้องเอ้ยแตกตรงๆของปู่ขุน ล่างก็เข้ารูดเก้า ได้เก้าเก้าก็ยังเข้าอยู่ของรัฐบาลเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งหาน้อยก็บอกรัฐบาลคือว่าของปู่ขุนอยากให้พี่น้องรู้จัก ผู้ติดตามคนเบิ่งหน่อยๆนึงเลขแตกดีๆจังไปคือเป็นจังสั่นสันดีมันพากันไปเบิ่งใส่เหมิด เข้าไปสำนักอื่นที่บ่เข้าไปเสียเงินกันซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะก็แล้วแต่ละว่า ไปเบิ่งใส่ก็แล้วแต่เนี่ยนี่บ่บังคับบ่ บ่ห้ามบ่บังคับแต่ว่าของปู่ขุนนี่ มาตรฐานละมื้อนี้ห้าน้อย ห้าน้อยก็ดี เข้าสี่น้อยเลยพี่น้องเอ้ยเคยรับก็บ่รับมีแตกมีจอพร้อม พิจารณาเบิ่งเด้อลาวสามัคคีก็ได้สาม ห้าน้อยก็ได้สี่ ไทยก็ รัฐบาลก็ได้สามตัวตรงๆล่างก็เข้ารูดเก้า ตัวเด่นเก้าเก้าเข้ารูดคือเก่าไผเข้าเบิ่งกะ รัฐบาลกัน รวยเนาะโทรมาบอกในเด้อผู้ใดนั่นก็ได้คอมเมนต์มาบอกในเห็นมื้อนี้ รัฐบาลกะ สรุปไปแล้วล่ะหลังหวยออกก็เอาไปแล้ว ยังตั้งแต่สิท่านได้ปล่อย ต่องวดใจเย็นๆอาจจะเป็นมื้ออื่นมื้อฮื้อไปก็ว่าบ่ได้ดอก ให้โอกาสบ่มีกันลาวก็ยังบ่ทันปล่อยไปอยู่ลาวพัฒนา อาจสิปล่อยมื้ออื่นยังอยู่สองรายสามรายการมื้ออื่นได้เบิ่งอยู่ดอกเนาะ มื้ออื่นสิได้เบิ่งอยู่ ของต่องวดก็ได้ มื้อนี้ก็วันที่สิบหกเนาะพี่น้อง เบิ่งฮานอยกันนี่ฮานอยนี่ผ่านแล้วนี่ ผ่านผ่านผ่านหมดแล้วล่ะผู้ใดเห็นก็สิเนาะก็ เฉพาะกิจก็ แปดเก้า วิ่งกลมเด่นแปดเก้า ได้เก้าสองแปดเจ็ดพี่น้องได้สองเด้งเนาะเฉพาะกิจ พิเศษเคยเมียบอยู่กะเข้ามาเด้อพี่น้องสองมือแล้ว เขาวิ่ง รูดหาสี่หาเขารูดหา เขาหาหนึ่งพี่น้อง ปกติ วิ่งรูดแปดรูดหา ก็เข้าหาเก้าพี่น้อง วี ไอ พี วิ่งรูด สี่รูดแปด เข้าตัวร่องพี่น้องเขาหาเนาะ สี่หาตัวร่อง แต่ว่าตัวเจาะหกเจ็ดเป็นเจ็ดหกเนาะพี่น้องถือว่าเขาเนาะสี่น้อย พันกันหมดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้รวยกันทุกคู่ทุกคนนะมื้ออื่นคอมเมนต์มาในเด้อโทรมาบอกในเด้อโทรมาหามายามน้ำปูในเด้ออย่าเงียบเฉยกันเด้อ บ่ว่าผู้ใดได้ไทยได้น้อยได้ลาวจังได๋กะโทรมาแน่อย่าเมินเฉยหลาย ปูผู้อยู่ ด้านหน้าด้านหลังก็มันปูด้านหน้าก็มันปูผู้เฮ็ดผู้หาให้ ผู้บอก ผู้ให้ ให้เลขให้เบอร์ ได้แล้วก็อย่าพากันอยู่เฉยเด้อ โทรมาให้กำลังใจปูแน่ อย่ามิดซีรีมิดอิงติ่งหลายมันหมดกำลังใจ เลขเขาดีๆบ่มีผู้ บ่มีผู้ โทรมาหามาเว้านำเอาสำนี้ก่อนเนาะบ่เว้าหลายมันสิเดึกเดึกแล้ว ในเวลาสินอนสิหลับสินอนแล้วสิเฮ็ดแนวรายการอื่นแล้วเนาะ สามทุ่มเข้าไปแล้วสามทุ่มสี่ทุ่มเข้าไปแล้วเอา เฉพาะกิจพี่น้องมื้อนี้เบิ่งกันเลยเขามาเบิ่งเขามาเบิ่ง มาหลุดมา นั่นกันเด้อพี่น้องเด้อ ครบปีก็ได้ป้ายแดงกันดอกอยู่กับปู่ขุนบ่ว่าลาวไทยน้อย เฉพาะกิจจับคู่พี่น้อง จับคู่ เฉพาะกิจ วันที่สิบเจ็ดได้พี่น้องเด้อจับคู่ สี่เก้า สี่เก้า สองสาม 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 สองสามหนึ่งสอง หนึ่งสอง เก้าสอง เก้าสอง เก้าสองเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ วิ่ง สีอยากหน่อยแน่เราได้ครบรอบอยู่ที่อัน ก่อนสิทิ้งก็ได้วิ่ง สี่เก้า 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 สี่เก้าวิ่ง สามตัว สามสี่เก้า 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 กลมเด่นสี่เก้า ร่อง เก้าสอง พิเศษ เขาบ่รับแล้วเด้อซุมื้อนี้พิเศษเด้อเขากลับมา เป็นหนึ่งแล้วเด้อ พิเศษ พิเศษ จับคู่ สี่ห้า สี่ห้า สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง หกเก้า หกเก้า ก็เบิ่งไปทั่วทิศทั่วแดนแล้วเด้อบาดนี้เด้อ ไปแล้วไปกันใหญ่แล้ว สี่หนึ่ง สอง สี่หนึ่ง สี่หนึ่งสองเก้า สี่หนึ่งนี่ผิดเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้บ่แมน ตัวนี้ก็บ่แมนเบิ่งผิด หกสองนี่แมนเอาทั้งพี่พี่น้องทั้งพี่ หกสอง หกสอง สองเก้า สองเก้า สองเก้าสามศูนย์ ผิดสูตรพี่น้องเอ้ยเบิ้งตัวหนึ่งไปเขียน สามศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสาม สี่สาม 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 เอาเขียนหนีนำไปวิ่งมาพี่เอ้ยผิดไปตัวหนึ่งละ <sighs> วิ่ง แต่ว่าสันก็ลงบ่เต็ม วิ่ง สี่ห้า สี่ห้า สี่ห้าวิ่ง สามตัว สามสี่ห้า สี่ห้า ได้หมดชุดน้อยบ่น้อบัดนี้เนาะได้อยู่ดอกติ เข้าอยู่ดอกไปได้อยู่ดอก เต็มแผ่นพอดีละติ วิ่งสี่ห้า กลมเด่นกับสี่ห้า ล่องสี่สาม ล่องสี่สาม ได้ได้ได้ต้องได้ ปกติ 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 จับคู่ สี่ห้า สี่ห้า หนึ่งหก หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งห้า หนึ่งหกหนึ่งห้าสองห้า สองห้า สองห้าหกห้า หกห้า วิ่ง วิ่ง สี่ห้า ตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อสองอันนี่ อย่าไปว่าคือเอาแตะเลขตัวเดียวกันมันบ่แม่นเด้เลขห้าน้อยมันดังเทียมันก็มาออกตัวเดียวกัน เคยมีหลายเทียอยู่เด้อ แต่เบิ่งมืออื่น สิโซ่ให้เบิ่ง สามสี่ห้า ระหว่างพิเศษกับปกติ สามสี่ห้า เป็นเลขตัวเดียวกันตัวเก่ง มืออื่นโซ่มืออื่นโซ่ วิ่งสี่ห้า สามสี่ห้าสามตัวกลมเน้นสี่ห้า ล่องหกห้า วี ไอ พี นับกล่องกันอีกก่อนเอ้ยกล่องต่ำมัน เต็มกระดาษแล้ว นับกล่องขึ้นนับกล่องขึ้นพี่น้อง กล่องอยู่ต่ำ เขียนบ่เต็ม บ่สุดแขนเอาบ่สุดแขนมันก็น่ะ กล่องอยากอยู่ต่ำเลย วี ไอ พี ไอ พี เย็บหมด บ่ได้ลง หมายเลขโทรเด้อพี่น้องรู้จักอยู่ดอกหลายคนติดตามเห็นดอกเบอร์โทรตัวใดก็ได้ จับคู่ เก้าเจ็ด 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 นี่ยังนำเลย เก้าเจ็ด หกเก้า หกเก้า หกเก้าแปดสาม แปดสาม แปดสามเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง สี่ เก้าหนึ่ง แล้วก็ แปดเก้า แปดเก้า หนึ่งสอง วิ่ง วิ่ง เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดวิ่ง สามตัว แปดเก้าเจ็ด เก้าเจ็ด แปดเก้าเจ็ด แปดเก้าเจ็ด วิ่งเก้าเจ็ดสามตัว แปดเก้าเจ็ด กลมเน้นกลมเด่นเก้าเจ็ด ร่องแปดเก้าพี่น้อง ร่องแปดเก้า บัดนั่นเลยเว้ยเอ้าเขียนไว้จักหน่อย ศูนย์หก สาม ศูนย์ เก้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ด มีสองเบอร์พี่น้อง มื้อนี้เอาเบอร์นี้ก่อนเจ็ดเจ็ด เจ็ดห้าแปด ห้าแปด ปู่ขุน เอาโลโก้ลง เอาพี่น้องให้เขามาแล้วแคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อ ให้เขามาแล้วก็ได้ ของแม่นแม่น ของมาตรฐาน บ่ว่าลาวว่าไทยบ่ว่าลาวว่ารัฐบาลห้าน้อยของปู่ขุนมาตรฐานเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดติดตามก็สิฮู้ดอกเขามาติดตามหลายๆเขามาไลค์มาแชร์กันเด้อเอา แคปหน้าจอแคปหน้าจอ เขามาแล้วก็ได้ เมื่อนี้ก็ เฉพาะกิจ เล่าวันของวันที่สิบหกนี่ห้าน้อยแตกหมดเลยเขาถุงน้อยพี่น้อง เมื่อนี้เอาวันที่สิบเจ็ดได้บ่านี่เฉพาะกิจจับคู่แล้วสี่เก้า สองสาม หนึ่งสอง เก้าสองเก้าศูนย์วิ่งสี่เก้า สามตัวสามสี่เก้า กลมเน้นสี่เก้าล่องเก้าสอง พิเศษ สี่ห้า หกสองสองเก้าสามศูนย์สามเจ็ด สี่สาม วิ่งสี่ห้า สามตัวสามสี่ห้า กลมเด่นสี่ห้าล่องสี่สาม ปกติ จับคู่ สี่ห้า หนึ่งหกหนึ่งห้าสองห้าหกห้า วิ่งสี่ห้า สามตัว สามสี่ห้ากลมเด่นสี่ห้าล่องหกห้า วี ไอ พี เก้าเจ็ดหกเก้าแปดสามเก้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่งสองวิ่งเก้าเจ็ด สามตัวแปดเก้าเจ็ด กลมเด่นเก้าเจ็ดล่องแปดเก้า เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อกดติดตามให้หลายๆคันว่าท่านเข้าใจก็หัวตาเห็นแรกๆก็กดกระดิ่งเด้อไว้ เพื่อที่ว่าได้ผิดพลาดกดกระดิ่งติดตามไว้ ช่องของ ผู้เขาสับสนอยู่ก็คือช่องของปู่จริงๆนั่นชื่อปู่ขุนนั่นชื่อ ผู้เจ้าของช่องเด้อแต่ว่าชื่อช่องนั่นแม่นสิบหกพารวย channel channel นั่นละ นอแอนอแนนนอแอรอแนนนั่นละ กับตาขุนพารวยนั่นชื่อช่อง คันขับไปกด YouTube ว่า ปู่ขุนนั่นหาบ่เห็นดอกปู่ขุนนั่นเป็นชื่อ เจ้าของช่องชื่อช่องจริงๆนั่นคือ สิบหกพารวย channel กับตาขุนพารวยเด้อเข้าใจเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดติดตามก็ได้เข้าใจ ตามหาให้เจอคันเฮาบ่เก่งถามผู้เขาเป็น ถามลูกถามหลานอย่าอายลูกอายหลานเพราะว่ามันสิผิดพลาดเด้ สื่อว่าท่าน คือว่าแม่นๆผิดพลาดในการได้เงินได้ทองรวยเงินได้ทองนี่พี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ก็ดึกดื่นเที่ยงคืนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถึงเวลาหลับเวลานอนของปู่แล้วก็ได้ ก็พยายามทำให้มันถึงเวลาก็ต้องอดทนเนาะเพื่อ เอฟ ซี ของปู่ผู้ติดตามผู้ถ่าเบิ้งถ่ารอควายเนาะ ได้สมหวังกันทุกคู่ทุกคน มื้อนี้ ก็สมหวังแล้ววันที่สิบหก วันที่สิบเจ็ดมื้ออื่นก็ว่ากันอีกเนาะก็สมหวังอีก ให้ทุกคู่ทุกคน เฮงๆรวยๆเด้อสุขๆมันๆกันทุกคนเด้อมื้ออื่น อย่าเก็บอย่าจนกันเด้อ พอกันไหมคลิปต่อไปสวัสดี